แม่ลูก
แม่ลูก
ลูกสาวงาม
ลูกสาวงาม
เปิดไว้จังไหน
สี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ด แม่นบ่สี่หมื่นเจ็ดลูกสาวผู้ใดเฮือนี่ฮือ
แม่นครับสี่หมื่น ลูกสาวเก้าเจริญครับ
ก้าวเจริญอุ้ยสีเพิ่นพี่น้องลูกสาวสีสันโอ้ยสุดยอดเลยสี่หมื่นเจ็ดพันข้อหอยเติงเพิ่นพี่น้องแม่ลูกแรกสดๆเลยเนาะ
แม่นครับ
ลูกแรกสดๆอยู่พี่น้องเบิ่งแข้งขาตนตัวแม่เพิ่นลูกสาวเพิ่นทีเด็ดลูกสาวสวยพี่น้องเนาะสี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้โอ้ยแม่สูงร้อยบืนไซซีเนาะ
ครับผม
ได้เลยพี่น้องเนาะสูงโดยประมาณเด้อพี่น้องนะแม่เพิ่นตนโตดีลูกสาวงามโดยเฉพาะทีเด็ดอยู่ลูกสาวอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาเบิง การเปิดราคามาเบิงบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรมาอัปเดตราคาให้พ่อพี่น้องรับชมกันการซื้อการขายกันคึกคักพี่น้องเนาะเบิงบรรยากาศคึกคักแห้งมื้อนี้คึกคักอีหลีพี่น้องเนาะเวียดมาหลายหน้าใหม่ๆมาเยอะพี่น้องเนาะเวียดมาหลายหน้าใหม่ๆมาเยอะพิจารณาคัก มันคือพิจารณาคักเด้อพี่น้อง เพิ่นได้แม่ลูกมัน ทั้งแม่ทั้งลูก แต่แม่มันเท่าไหร่ สิบเจ็ดห้าร้อยแต่แม่มัน อ่ะนอกนั้นเหลืออยู่ลูกเพิ่นว่านั่นลูกมัน นี่ลูกมันพี่น้องเนาะนี่ลูก สิบเจ็ดห้าร้อย ลูกชายพี่น้องสิบห้า สองตัวแม่ลูก อ่ะนี่เบิ่งเบิ่งการต่อรอง ปะท่านหมานอยู่บ่เพื่อนอืม พ่อเฉียวขายไปเท่าไหร่ เท่าไหร่ก่อนนี่
หมื่นห้า
สิบห้าโอ้สิบห้าพ่อเฉียวได้กำไรแล้วได้กำไรแล้วพ่อเฉียว โอ้บ่โอ้บ่ โอเค อ่ะ เบิดละแม่นบ่บานห้อยพุทธ เบิดละแม่นบ่ สิบห้าเพิ่นขายไปแล้วสิบ สิบห้าเพิ่นได้ไปแล้วพี่น้องเนาะตัวนี้ได้ไปแล้วสิบห้า ห้อยเอกซื้อสายเขาบาทนี้ จักบาทห้อยเอก
หมื่นสี่พันห้าครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสายเขาพี่น้องเนาะสายเขาเป็นควายเนื้อ สตีเป็นราคาเนื้อสิบสี่ห้าร้อยของห้อยเอกนี่เบิ้งพี่น้องเบิ้งเอา
ราคาห้องซื้อ
ราคาห้องซื้อๆมองขายกันต่างหาก
ของขายกับ
<laughs> โอเค อ่ะมาเปิดชิปกับควายห้อยเอกเพิ่นบักปูน้อยสายเขาสายเนื้อสิบสี่ห้าร้อย ตัวนี้ขายไปสิบห้าตัวนี้สิบสี่ห้วยนาซื้อเนาะนาต่อรองมันสูสีกันซ้ำกันอ่ะตัวว่าตัวนี้เนื้อดีกว่าเพราะว่าอายุได้ได้อายุอ่ะขออนุญาต
เอ่อศูนย์เก้าเก้าครับ ศูนย์หนึ่งหกสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดครับ
โอเคห้อยเอกจากดอนพึ่งศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีพี่น้องเนาะ
ลงเคียงเลยสบาย
โอเคสบายเลยเนาะโอเคขอบคุณหลายๆมันครับผม อ่ะตัวนี้เพิ่งกำลังถืออยู่พี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายหลายเลยพี่น้องเลยอ่ะเอ้านำมาต่อ นำมาต่อของ ห้อยเอกแล้วพี่น้องเนาะนำมาต่อของห้อยเอกแล้วอ่ะเบิ่งว่าเพิ่นสิลงตัวกันอยู่หม่องใด ไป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 
เอาจากกำลังมา
มาแล้วบ่ อู้ยังอยู่โอเคเอาไปปลามันมัน ย่างอยู่ย่างอยู่กำลังมา เบิ่งการต่อรองเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้เพิ่นเปิดเพิ่นกำลังมาเวียดซื้อหลายพี่น้องเนาะเวียดซื้อควายหลายผมเห็นควายรอตัวหนึ่งพี่น้องเนาะควายรอรอตัวหนึ่งเดี๋ยวสิมาขออนุญาตโอ้ได้ขายละ จักบาทครับขายไปตัวนี้ เท่าไหร่ก่อน หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะสูงใหญ่งามดีพี่น้องเนาะรอพร้อมเบิ่งแข้งขาเพิ่นสิบแปดห้าร้อยอู้ราคาควายน่าสนใจพี่น้องมื้อนี้ ราคาควายมาเบิ่งงามๆบัดขออนุญาตครับ สายรอมาเบิ่งสายรอ สายรอสายงามบักกูหน่อยรอรอเอาเป็นพอขอพอขายพอพันใดเลยพี่น้องสีออกดอกเหล้างามงามพี่น้องเนาะอัตลักษณ์สุดยอดเลยพี่น้องสูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกลบเบิ่งต้นโตเพิ่นพี่น้องเนาะ รอรอเขาเปิดจังได
สองหมื่นสี่พันห้า
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเด้อพี่น้องสองหมื่นสี่พันห้าร้อยสายรอเฮาสองหมื่นสี่พันห้าร้อยงามๆพี่น้องเนาะต้นโตเพิ่นดีเลยหน้าตากระบาลได้เลยเนาะเขาเปิดกว้างดีดีสองหมื่นสี่พันห้าร้อยสายรออ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น ศูนย์หกหนึ่ง แปดสองเจ็ด
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ด
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดพี่น้องเอาควายรอไปเขาคอเขาฟาร์มเป็นพอคอพอขายได้เลยพี่น้องเนาะต่อยอดได้ขอบคุณหลายๆหมานครับผม อ่ะเพิ่นควายรอเพิ่นสองสี่ห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ ห้อยห้อยคมได้ควายเหนือมาห้อยคมเปิดจังไดตัวนี้ สองหมื่นเออ สองสองบ่โอ้สองสองตัวใหญ่ๆนี่บ่ ปาดพี่น้องควายตัวใหญ่ๆต้องห้อยคมเพิ่นสองสองเพิ่นเปิดไว้บุ้ยสมัยใหญ่แต่พี่น้องเนาะใหญ่เป็นควายเหนือเพิ่นพี่น้องเนาะ
ให้เพิ่นจักบาทลูกพี่
เวียดรอดได้ไปจังไดนี่คือห้อยคม โอ้ใหญ่ครับพี่น้องเนาะควายสองสองตัวนี้บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเนาะใหญ่ของห้อยคมเพิ่นคันผู้ใดอยากได้กำไรตัวนี้รับรองได้กำไรอย่างเดียวสองสองเพิ่นเปิดไว้เนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรให้คม
ศูนย์สามหนึ่งห้าสามหนึ่งสาม
โอเคผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับหอยคมได้พี่น้องเนาะผู้ใดสนใจเอาไปต่อยอดสร้างกำไรพี่น้องตัวนี้ได้เลยเอาขอบคุณหลายๆหมานหอยคม ควายเพิ่นพี่น้องเนาะ ขออนุญาตเพิ่นสะดวกบ่เนาะครับผม
มันดังสี่ก็ไม่ต้องเพศนะมันบ่งาม
เฮ้ ผู้น้อยบ่
แม่นเราตัวแม่ครับ
โอ้ โอ้ตัวแม่น้อยบาด ตัวงามๆนี่
พี่งามๆพี่
ตัวนี้ก็งามบุ้ยแม่ลูกกันบ่นี่
แม่นครับ
ปาด โอ้ยตาเสียดายเนาะ แม่ลูกลูกแม่แต่ว่างามแห้งตัวนี้พี่น้องลูกสาวงามงามพี่น้องการจ่ายลูกของแม่น่ะพี่น้องเนาะแม่เพิ่นบอลทองพร้อมบ่
จังว่านี่ล่ะ
เอาไปรูดเอาอีกเนาะเฮาเปิดจังไดครับคมนี่
นี่ผมมองสี่ห้าครับ
สี่สิบห้าแม่ลูกสี่สิบห้าเปิดไว้สี่หมื่นห้าพันเป็นแม่ลูกลูกสวยลูกสวยครับพี่น้องเบิ้งไทยลูกสาวเพิ่นพี่น้องเบิ้งอีกเทื่อนึงงามแม่ใหญ่เด้พี่น้องบนแม่ธรรมดาแม่ใหญ่มากเลยแม่สูงประมาณร้อยสี่ได้พี่น้องเนาะร้อยสี่สิบบวกลบ อ่ะตัวนี้ละบาทนี่โคมนี่ สี่สิบสองลูกสาวคือกัน ลูกแม่คือกันโอ้ยลูกหัวแต่ได้เดือนนี่ตัวนี้เนาะเดือนหนึ่งนี่แหละพี่น้องเนาะนี่โอ้แม่เพิ่นอ่างดีพี่น้องเนาะแม่อ่างลางได้สี่สิบสองตัวนี้พี่น้องตัวนี้สี่หมื่นแม่ใหญ่ลูกใหญ่แต่ว่าแม่น้อยแต่ว่าอนาคตพี่น้องเนาะสี่หมื่นสองเพิ่นเปิดไว้แต่ว่าแม่นี่อ่างสุดยอดเลยแม่นี่พี่น้องเนาะสูงอยู่เกือบร้อยสี่คือกันอุ้ยเบิ่งถ่ายเพิ่นแม่นี่งามถ่ายงามเนาะถ่ายงามหางงามนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะลูกสาวงามงามสี่สิบสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะเป็นอัตลักษณ์ได้ควายตัวนี้พี่น้องเนาะตัวนี้สี่สิบเท่าไหร่ก็ละฮึ
สี่ห้า
สี่ห้าเด้อพี่น้องตัวนี้สี่ห้าสี่สองเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์เจ็ดแปดอ่ะศูนย์
แปดแปด
แปดแปด
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
แปดสองหกแปด
แปดสองหกแปดพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเอาไปเขาข้อเขาฟาร์มตัวนี้พี่น้องเป็นตาเอาไปเลี้ยงสี่สิบสองแม่ลูกลูกแม่ตัวนี้ลูกสาวงามสี่สิบห้าเด้อเพิ่นเปิดไว้เอามันหมานครับผมขอบคุณหลายๆเป็นควายแม่ลูกเด้อพี่น้องสายเลี้ยงเฮาอ่ะงานต่อพี่น้องเนาะงานต่อมาเบิ่งควายงามหอยเวนิดพี่น้องเนาะหอยเวนิดควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะโอ้ยเบิ่งแม่ลูกสมางามแต่ควายหอยเบ็ดเบิ่งคักๆจึงทักทายเพิ่นพี่น้องเนาะควายงามเพิ่นพี่น้องอุ้ย
โอ้สมหวังชาแนลมาอีกแล้ว
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับผม <laughs> เอฟ ซี มาจะมาหาเบิ่งควายบ่ครับมาหาเบิ่งควายโอ้มากำลังมาเบิ่งควายงามหอยเวนิดเพิ่นอุ้ยงามอีหลีงามอีหลีกำลังต่อเบิ่ง
เบิ่งยูทูบแล้วนั่น
เพิ่นใจดีตัวนี้
คอยมีประจำทุกนัด
เพิ่นใจดีตัวนี้ใจดีดีต่อรองเอา
คอย คอยกินอะไรน้อยๆผมบ่กินหลายซุมื้อนี่
<laughs> เออโอเคหอยเวนิดอยากได้เท่าไหร่
ผมขอกำไรห้าร้อยครับผมซื้อห้าพันเสียห้าพันห้าสองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยขอกำไรห้าร้อยมันเฮาเฮาให้เท่าไหร่
ไม่ตัวเยอะ พอเราเอาเงินหมด
กำลังต่อรองอยู่
สองสาม
ก็ให้สองสาม
โอ้สองสาม
ขายบ่ได้
มันขายบ่ได้สองสามเงินบ่ถึงอยู่
หาเงินตัวละห้าร้อยสี่ร้อยหรือมาให้รูปสองพันก็
<laughs> แต่ว่าควายงามเพิ่นอีหลี
เงินเดือนก็ถืออายัด
เออ <laughs> ธรรมดาเพิ่นฮักแพงแบ่งปัน
แม่น
เพิ่น
ไปก็เห็นนี่หรอกผมขาย
โอเคเลย
ขายปุ๊บนี่ลงมาปุ๊บนี่ยังมาแรงมีคนโทรเข้าประจำขั้วแต่ละตัว
อืมอืม
บ่ฮอดบ้านจักเทื่อ
อืม
โอ้ยข่อยข่อยบ่กำไรหลาย
ควายงามเพิ่น พิจารณาเป็นตาเลี้ยงแต่ว่าเงินบ่ทันได้กันอยู่เพิ่นว่าขาดกันอยู่สองสองเนาะสองขาดอยู่สองพันพี่น้องเนาะอ้าวหาใส่กันเอาตุ๊บใส่กันเอาห้อยเวนิดพิจารณาเด้อให้พ่อเพิ่นไปเลี้ยง
บ่ได้ตั้งรถ
<laughs> เอามาจากไสก็พอ
มาจากบ้านน้องป่าบ้านโนนเกษตร
โอ้บ้านฮะ
โนนเกษตรน้องป่าละตำบลโพธิ์ทอง
น้องอี โอ้น้องฝ่าโพนอ่าอำเภอ
อำเภอศรี
เสลภูมิเฮาเนาะอำเภอเสลภูมิร้อยเอ็ดเฮาคือเก่าเพิ่นว่าอุ้ยเพิ่นอยากได้ควายงามไปเลี้ยงพี่น้องเนาะเพิ่นอยากเอาไปเข้าคอกเข้าฟาร์มเพิ่น
คนบอกเอาควายหลายบ่ได้ว่า
งามอีหลีควายเพิ่นพี่น้องเนาะของหอยเวนิดเสียเวนิดเพิ่นเพิ่นเปิดไว้สองห้าห้าแต่ว่าเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องเนาะ
เปิดก็สองแปดสองเก้าพุ่น
เออแม่นอยู่ควายตัวนี้มันงามต้นโตดีค่ะของเสียเวนิดเพิ่นพี่น้องเนาะอันแม่ลูกกันบ่หอยเวนิดเปิดจังไดแม่ลูกนี่
แม่น แม่ลูกสองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าคือกันสองตัวลูกแม่
ลูกแม่
ลูกแม่คือกันพี่น้องเนาะนี่แม่เพิ่นแม่โค้งแน่เนาะพี่น้องตัวนี้ลดได้อยู่เพิ่นว่าตัวนี้สองตัวแม่ลูกลูกแม่ โครงแน่จักหน่อยสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกลบแม่เพิ่นพี่น้องเนาะเขาเปิดกว้างดีลูกสาวเด้พี่น้องลูกสาวนั่นขาวจันพรลูกขาวเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นน่ะลูกขาวสาวเพิ่นกำลังงามอ่ะกำลังงามสองหาตัวนั้นสองหาห้าร้อยอ่ะมองเสียวเอ้าขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นก่อน
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองเก้า
สามสองเก้า
สามหกศูนย์หนึ่ง
สามหกศูนย์หนึ่งพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เสียเวนิส
หอยวินิตการครับ แพงแบ่งปัน
ฮักแพงแบ่งปันราคาเกษตรกรต่อรองได้โอเคขอบคุณหลายๆครับผมเออเออนี่น้อยอยู่กับเหยียบเจ็บตัวนี้ <laughs> โอ้ยแม่สาวหน่อย อืมอืม อืม เพิ่นเสียวขึ้นรถบ่เพิ่นได้ซื้อแล้วบ่นี่ แม่ลูกว่านี่เนาะแม่ลูกอืม อืม เพิ่นสิผูกเมามัน อ่ะเบิ่งวิธีผูกเมาควาย ผูกเมา เศษเมาบ่ครับ โอ้เพิ่นผูกเมาควายหน่อยอ่ะเพิ่นสิแยกแม่ไปเพิ่นซื้อตาลูกมันอ่ะ สมาคือเจงแท้ละ <laughs> ได้แล้วได้แล้ว อึบอึบโอ้เจงคักเจงคักเจงคักเอา จับใส่เพิ่นไหมล่ะ <laughs> จับใส่เพิ่นเนี่ย อีหลาอีหลาเพิ่นสิแต่งงานเพิ่นสิหาเพิ่นสิเสริมสวยให้อีหลา เสริมสวยเสริมสวยได้แล้วได้แล้วโอเค โอเคเลยมันเป็นไม้พี่น้องมันอยากดื่นเนี่ยอย่าฝ่าวเด้ออย่าฝ่าวเด้อมันสิมันสิแลน อย่าฝ่าวมันกำลังใหม่ <laughs> มันใหม่อยู่อ้าว <laughs> อ่ะ เพิ่นกำลัง แต่งตัวให้ นี่บ่โอ้แปดพันหาว่านั่นเพิ่นเอาไปแล้วแปดพันแม่สาวหน่อยงามงาม เนาะ แปดพันห้าร้อยงามงามพี่น้องเบิ่งแน่ล่ะเบิ่งแน่เด้อมันมันใหม่ๆอยู่ระวังดึงบ่อยู่ ระวังแน่ระวังระวังจักหน่อย อ่ะผูกไว้ผูกไว้ เพิ่นขายไปแล้วแปดสิบห้า แปดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ แม่ลูก
แม่ลูกครับ
ลูกสาวงาม
ลูกสาวงาม
เปิดไว้จังได
สี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ด
ครับผม
แม่นบ่สี่หมื่นเจ็ดลูกสาวผู้ใดเฮือนี่ฮือ
แม่นครับสี่หมื่นเจ็ดพัน ลูกสาวเก้าเจริญครับ
ก้าวเจริญอุ้ยสีเพิ่นพี่น้องลูกสาวสีสันโอ้ยสุดยอดเลยสี่หมื่นเจ็ดพันข้อหอยเติงเพิ่นพี่น้องแม่ลูกแรกสดๆเลยเนาะ
แม่นครับ
ลูกแรกสดๆอยู่พี่น้องเบิ่งแข้งขาตนตัวแม่เพิ่นลูกสาวเพิ่นทีเด็ดลูกสาวสวยพี่น้องเนาะสี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้โอ้ยแม่สูงร้อย
ลูกแรก
บืนไซซีเนาะ
ครับผม
ได้เลยพี่น้องเนาะสูงโดยประมาณได้พี่น้องนะแม่เพิ่นตนโตดีลูกสาวงามโดยเฉพาะทีเด็ดอยู่ลูกสาวอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
สองห้าสี่หก
สองห้าสี่หก
ครับ
มือนี้เสียเติงได้พี่น้องได้ตะควายงามๆมาราคาแพงๆผู้ใดสนใจต่อรองเอาไปเลี้ยงเขาข้อเขาฟาร์มโดยเฉพาะลูกสาวสี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องสองตัวแม่ลูกลูกสาว แม่ลูกแรก
ครับผม
สดๆเลยพี่น้องไปต่อได้ไกลเนาะไปต่อได้ไกลเลยขอบคุณหลายๆหอยเติงมันมานครับผม
ครับผม ครับผมครับครับผมครับ
หมื่นหมื่น
โอ้ยพ่อพ่อหกพันหาอยู่พ่อขาดทุนละ เอาเก็บพันนี่ละไปพอเอาเงินเก่า เอาหมื่นเจ็ดดู
ว่าได้จากตัวสวัสดีครับ
เออว่าอะไรความลูกละ
มาจากตัวครับมันนี่
เอาเงินเก่า เอาลูกละตัวนี้เอาพ่อ สามร้อยเอาสี่พันสามไป เออหมื่นสี่พันสามทุนนั่นสี่พัน ตัวนั้นแพงตัวนั้นมันหกพัน
ไปพอนี้มันแล้วบอกมันนี่ จักบาทตัวนี้
หมื่น หกพันห้าพ่อ
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเป็นเป็นควายแม่สาวบ่โอ้ควายแม่สาวหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยควายแม่สาวของพ่อนิด พี่น้องเนาะควายพ่อนิดหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย อ่ะอยากมืดจักหน่อยพี่น้องขอโทษขออภัย ถือแสงจักหน่อยอยู่อ่ะหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยนะพ่อนิดเนาะอ้าวเบิ่งขออนุญาตเบอร์ศูนย์แปดสอง หกหกแปด เจ็ดสองศูนย์สี่พ่อนิดตะการพืชผลบุราชธานีได้ขายจักตัวแล้วมื้อนี้ โอ้อ้าวหมานหมานแล้วเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผม อ่ะ เสียวุฒิหมานแล้วบ่หมานแล้วบ่โอ้ขายไปเบิดแล้วว่าซั่นเสียวุฒิขายไปเบิดแล้ว อ่ะ อันนี้ อันนี้เจ้าบาทนี่ห้อยนิด
ไม่ได้มีขายขายตัวมันดินเนาะ
ตัวผู้ห้อยนิดเจ้าบาทเจ้าบาท
ตัวตัวเมย์ครับ
ห้อยตัวแม่บ่เจ้าบาท
อ่าเปิดไปหมื่นหนึ่งครับ
หนึ่งหมื่นซื่อๆนี่แม่สาวหน่อยหมื่นถ่วนนี่พี่น้องเนาะเป็นตาเลี้ยงของเพิ่นได้เนาะเป็นตาซื้อเลี้ยงของเพิ่นหมื่นถ่วนซื่อๆได้แม่สาวหน่อยพี่น้องเนาะสีสันตนโตเนื้อหนังมาเต็มเลยพี่น้องหนึ่งหมื่นถ้วนต่อรองใดของเสียนิดเพิ่นของพอนิดสะพือตาการพืชผลอุบลราชธานีเพิ่นพี่น้องเนาะ หมื่นเดียวแม่สาวหน่อยราคาหนาต่อรองของเพิ่นอ่ะขออนุญาตพอนิด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามสี่เจ็ด
สามสี่เจ็ด
เจ็ดแปดหนึ่ง
สองเจ็ดแปดหนึ่งผู้ใดสนใจกระเพราโทรมาต่อรองเพิ่นได้พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมอ่ะ พอเจนเหลือตัวเดียว จะบาทบานตัวนี้
หมื่นปลายอยู่ครับผม
แม่สาวบ่นี่
แม่สาวครับผม
โอ้หมื่นหยัง
หมื่นสามพันครับ
โอ้หมื่นสามพันของพอแจนเพิ่นพี่น้องเนาะหมื่นสามพันมันงามมันสีสันดีตนโตดีอัตลักษณ์ได้มันงามหมื่นสามตัวน้อยแต่ว่าตัวงามของพอแจนเพิ่นอ่าตัวน้อยตัวงาม เบิ่งพี่น้องอัตลักษณ์เพิ่นได้เลยเป็นควาย พอแจนเพิ่นพี่น้องเนาะอ่าเบิ่งเอาจากมือจักหน่อยพี่น้องเนาะเอาออกแสงแล้วพี่น้องเนาะออกแสงแล้ว ออกแสงแดดแล้วเอาพี่น้องเนาะอ่าควายพอแจนนะ นี่พี่น้องเนาะ แม่สาวหนึ่งหมื่นสามพันแม่สาวน้อยสวยๆของเพิ่นพี่น้องเนาะ อันนี้ของเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่ะไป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  อ่ะ <laughs> มันคือหลายตัวเท่นี่ แม่ลูกแม่นบ่นี่แม่ลูกลูกงามเพิ่นพี่น้องเนาะ แม่ลูกลูกงามเพิ่นงามงาม พี่น้องควายงามเพิ่นนี่ตัวนี้งามงาม ไปไม่ละเอาขี่ซ้ำบานี่อ้าวไปบ่ได้เอาขี่ขี่ขี่ออกขี่ออกมาแล้วได้ขี่ล่ะ ลูกลูกลูกงามงามพี่น้องเนาะลูกงามเพิ่น ไปนี่ลูกเพิ่นงามงาม ลูกแม่บ่นี่ลูกงามงามเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะ เจ้าบาทตัวนี้ ผู้น้อยเจ้าบาท เท่าไหร่ก่อน หนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งหมื่นหกพันบักผู้น้อยงามงามพี่น้องเนาะสีสันตนโตดีครับพี่น้องเนาะรอครับพี่น้องตัวนี้หล่อๆพี่น้องเนาะหนึ่งหมื่นหกพันเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองนะพี่น้องเปิดไว้ให้ต่อรองเอาไป เป็นพ่อขอกพ่อขายพ่อพันธุ์ก็ได้พี่น้องมันงามอัตลักษณ์ได้เลยเนาะรอๆตัวนี้พี่น้องหน้าตาเบิ่งเอาหน้าตารอพี่น้องเนาะหนึ่งหมื่นกับหกพันอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นครับ
โทรศัพท์อยู่รถ
<laughs> เอาห้อยวุฒิก็ได้ อ่ะเอาห้อยวุฒิ ศูนย์เก้าสาม ศูนย์หกศูนย์ สี่เจ็ดสามสองเอาปากปูหน่อยไปต่อยอดพี่น้องเนาะหนึ่งหมื่นหกพันเพิ่นเปิดไว้อ่ะขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผมเอาห้อยวุฒิเด้อพี่น้องเด้อโทรมาหาห้อยวุฒิได้อ่ะย่างต่อพี่น้องเนาะ อ่ะมาหาห้อยเอก <laughs> ห้อยเอกเป็นยังไงมื้อนี้สวัสดีครับเป็นยังไงมื้อนี้ เออเปิดจังไหนตัวนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเป็นแม่สาวเนาะแม่สาวโค้งสร้างดีดีพี่น้องโค้งสร้างได้เลยสูงได้เลยพี่น้องเนาะสูงประมาณร้อยสามสิบบวกลบเลยพี่น้องเนาะงาม ยาวหุ่นดีเปิดไว้กะหนาต่อรองพี่น้องเนาะหนาต่อรองหนาเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดพี่น้องเนาะเป็นควายแม่สาวสวยๆของห้อยเอกเพิ่นพี่น้องเนาะเสียดายอยากมืดจักน้อยพี่น้องเนาะขอตรวจขออภัยจักน้อยมันมืดอ่ะเบอร์เอาแค่นี้ละประมาณนี้เนาะเอามาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดพี่น้องแม่สาวหน่อยงามๆต่อรองได้โทรมาต่อรองเพื่อได้เอาขอบคุณหลายๆมันครับผม ได้ขายแล้วบ่ล่ะงามๆเฮา
นั่งครับก็ให้
ยังยังผูกไว้คือเก่าหั่นบ่
ไม่หมื่นแปด
โอ้บ่แต่ว่างามอยู่เด้แม่เผือกนั่นบ่
แม่นแล้วก็ไม่หาโล
โอ้เผือกนั่นงามคือบ่ขายล่ะ งามดีอยู่เด้ ฮะ
ซื้อหุ้นส่วนเข้ามา
โอ้
เอาเงินแล้ว
โอ้
มันซื้อกับเขามันซื้อผู้เดียวไปนะ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ อ่ะย่างต่อ กินข้าวแล้วบ่ให้แสน ยังอยู่บ่ มานแล้วบ่วะ บ่ท่านหมานโอ้ยตายขี่ควายขี่ควายโอ้ยบัดสิเมื่อล่ะจึงมาเจอขี่ควายพี่น้องเอ้ยบาดนี่อ่ะ บ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องออกเลาะออกชม เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควาย ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรมาเบิ่งควาย เผือกน้อยงามๆเพิ่นเปิดไว้ สองหมื่นสี่พัน พี่น้องเนาะของหอยเวนิดเพิ่นพี่น้องเนาะงามๆควายน้อยงาม ลูกแก้วฟ้าเด้อพี่น้องเนาะลูกสาวแก้วฟ้าสายแก้วฟ้าเพิ่น อ่า สองหมื่นสี่พัน สายเผือกงามพี่น้องเนาะ
ตีดูตีลูก
งามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ตีลูกมื่นเลยล่ะ
เพิ่นพี่น้องเนาะ
ไม่งั้นก็จะบ่เป็นที่สองหมื่นทำ
อ่ะ
แป้งเนาะ
เบิ่งควายงามงามบ่ตัวนี้
งามครับงาม
งามเนาะ สองสี่เพิ่นเปิดไว้
ส่วนมันเปิดอะไรก่อน
<laughs> แม่นบ่หรือเท่าไหร่ผมก็ผม
บ่จากในวงของผมเลย
ผมก็เดาไปของเสียเวนิดนั่นล่ะของหอยเวนิดผู้ซอยเวนิดเพิ่น
สอง สองสี่มันว่า
สองสี่บ่ สองสี่เพิ่นเปิดไว้งาม แก้วฟ้า
คือตะกี้ขายกันตะกี้ก็ขายกัน
อืม
ประมาณหกหมื่นกว่า
อืม
เผลอๆแสน
แมนงามอีหลีมันควายงามควายงาม นี่ตัวหนึ่งของเพิ่น
ว่าบุรุษยังไงก็บุรุษแสนเอ็ดจังสอง
ตัวนี้ก็งาม
แต่ส่วนมันแรง
สายเบิ่มพันล้านตัวนี้ของเสียเวนิชเพิ่นพี่น้องงามทั้งสองตัว อ่านี่ อ่ะ อ่ะมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องออกรอออกชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเอาประมาณนี้ก่อนพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ